มาบอกบุญจ้า เป็นสีลิปสติกที่ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมากว่าสีอะไร จะเห็นได้ว่าสีที่ใช้ทานางแบบนั้นมีชมพูตุ่นๆ มีแดงนิดๆ ทากลอสฉ่ำวาว รับรองว่าทาแล้วผิวปากดูสุขภาพดีมากๆ น่าจุบุ เรามาเริ่มกันที่สีแรกเลย นั่นเป็นสีของ L'Oreal นั่นเองนะคะ เป็นสีเบอร์ หนึ่งหนึ่งหก สีนี้เป็นสีที่หายากมาก โดนกวาด โดยใช้สีนี้นะครับ ทาให้ทั่วริมฝีปากนะครับ เป็นสีเบจ แล้วใช้แปรงนะครับ ในการ blend blend ให้ปากไม่เป็นขอบจนเกินไป เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่สอง โดยใช้สี Bobbi Brown นะครับผมชื่อสีว่า Oubliette แต้มบริเวณริมฝีปากข้างในนะครับผมแต้มๆนะครับ เหมือนคนเป็นร้อนในแต่ไม่ใช่ร้อนในนะครับ เป็นการร้อนรุ่มในหัวใจนั่นเองแฮะใช้แปรงนะครับ แตะแตะแต้มแต้มไปครับ จะทำให้ปากของเรานั้นดูเรื่อยๆเป็นสุขภาพดีขึ้นครับในขั้นตอนสุดท้ายเราจะใช้ลิปกลอสของ Sephora ทาลิปกลอสนั้นจะทำให้ปากของเราดูเป็นสุขภาพดีขึ้น ซึ่งตอนนี้เป็นที่ยอดฮิตกันมากๆนะครับผมจะใช้สีนี้ในการแต้มบริเวณริมฝีปากนิดหน่อยนะครับผมไม่ให้เยิ้มจนเกินไปนะทาแต่น้อยๆ ค่อยๆเติมไปนะครับ และจะทำให้ปากของเรานั้นดูดีดูสุขภาพดีครับ ใครมีทริคดีๆ สามารถบอกแนะนำกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม Instagram ด้วยนะครับ แล้วจะมาทำคลิปดีๆกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ